ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ วันนี้เราจะมาสปอยมินิซีรีส์เรื่อง หมุนเวลามหารัก หรือมัดยูโก โดยเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของนักดนตรีในยุคโชซอนที่ได้เดินทางข้ามเวลามาในยุคปัจจุบัน และพบกับหญิงสาวที่เป็นอดีตคนรัก ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อจะไม่พลาดการสปอยซีรีส์สนุกๆ แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่นางเอกเธอทำงานเป็นนักดนตรีในร้านอาหารย้อนยุค ขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวเพื่อออกไปแสดง นางเอกก็เห็นภาพชายคนหนึ่งมาช่วยเก็บปิ่นที่เธอทำตกไว้ นางเอกเธอเห็นภาพเหตุการณ์นี้ซ้ำๆหลายครั้งแล้ว แต่มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา นางเอกจึงตัดสินใจไปปรึกษาจิตแพทย์ แพทย์บอกว่านางเอกแค่คิดมากไป มันเป็นเพียงแค่เดจาวูเพราะนางเอกขาดการพักผ่อน ต่อมานางเอกก็ได้มาทำการแสดงในงานวันเกิดของลูกค้า หลังจากนั้นเธอก็ต้องเดินทางไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อ นางเอกต้องรีบหาเงินมาใช้หนี้ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ ในระหว่างนั้นก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์พระจันทร์เต็มดวงสีแดงเกิดขึ้น เมื่อนางเอกทำงานเสร็จ เธอก็ได้ไปเปิดหมวกร้องเพลงในสวนสาธารณะต่อ อีวอนนักร้องดังที่เป็นรุ่นพี่คนสนิทก็มาหาเธอ เขาน้อยใจที่นางเอกไม่ยอมตอบข้อความ อีวอนขอให้นางเอกมาทำงานกับเขา เพราะเขาสามารถช่วยให้นางเอกเป็นนักร้องตามฝันได้ ที่วัดร้างมินตามีผู้หญิงคนหนึ่งได้ทำพิธี เพื่อขอให้เธอได้เจอคนที่เธอรักอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปถึง 600 ปีแล้วก็ตาม หลังจากนั้นผู้หญิงก็มาหานางเอก เธอมาเพื่อจ้างให้นางเอกเล่นเพลงปลุกวิญญาณ ทันทีที่นางเอกเห็นเพลงนี้ก็รู้สึกกลัวขึ้นมา แต่ด้วยเงินจ้างที่เยอะนางเอกจึงเลือกรับงาน ในคืนนั้นเองนางเอกจึงได้มาที่วัดมินตา เธอเริ่มบรรเลงเพลงปลุกวิญญาณขึ้น ในขณะนั้นพระจันทร์ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ก่อนที่ประตูวัดจะเปิดขึ้นและพระเอกก็เดินออกมาจากประตู หลังจากที่นางเอกเล่นเพลงจบ เธอก็ได้สลบไป พระเอกที่เห็นนางเอกจึงได้แบกเธอเดินออกมา ทันทีที่นางเอกตื่นก็ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วคิดว่าพระเอกเป็นวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้น ด้านพระเอกก็แปลกใจกับการแต่งตัวของนางเอก แต่เขาคิดว่าตัวเองเพียงแค่ฝันไป ก่อนที่พระเอกจะได้แนะนำตัวว่าเขาเป็นนักดนตรีมาจากโชซอน แต่พอพระเอกมองหน้านางเอกชัดๆ เขาก็รู้สึกเหมือนเคยเห็นนางเอกที่ไหนมาก่อน หลังจากนั้นพระเอกก็เลือกที่จะเดินตามนางเอกต่อ ในระหว่างที่เดิน พระเอกก็ตะลึงกับบรรยากาศรอบข้าง แล้วเขาก็เกิดหิวขึ้นมา จึงขอให้นางเอกพาไปเลี้ยงข้าว นางเอกที่เห็นท่าทางแปลกประหลาดของพระเอก จึงคิดว่าพระเอกต้องเป็นคนสติไม่ดีแน่นอน แล้วอยู่ดีๆ พระเอกก็สลบไป เรื่องราวได้ย้อนกลับไปในสมัยโชซอน นางเอกเป็นสาวใช้ที่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ แต่ก็มีสาวใช้คนอื่นมาคอยกลั่นแกล้ง จนคนงานผู้ชายต้องเข้ามาช่วยไล่สาวใช้ไป ต่อมานางเอกก็ได้มาซักผ้าอยู่ริมลำธาร มันทำให้เธอคิดถึงช่วงเวลาในวัยเด็กที่ได้อยู่กับท่านแม่ นางเอกได้ร้องเพลงให้ท่านแม่ฟัง แต่ในขณะนั้นเองพ่อบ้านก็มารายงานว่า พ่อของนางเอกถูกจับในข้อหากบฏ แม่จึงเครียดจนหัวใจวาย ตัดกลับมาที่พระเอก เขาได้มาฟังการบรรเลงเพลง แต่ในระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงนางเอกที่ร้องเพลงจากลำธาร เขาจึงได้เดินตามเสียงมา ขณะเดียวกันนางเอกที่เผลอปล่อยผ้าลอยไปตามน้ำ เธอจึงได้เดินลงไปหยิบผ้า พระเอกที่เห็นนางเอกกำลังจะจมน้ำเลยเข้าไปช่วย พอนางเอกฟื้นขึ้นมา เธอก็รีบเดินหนีพระเอกทันที พระเอกตัดสินใจเดินตามนางเอก เขาเอาเสื้อมาคลุมให้เธอ แต่นางเอกก็ปัดมันออก เพราะรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำ ไม่ควรได้รับการปฏิบัติดีด้วย ก่อนจากกันพระเอกเลยถามที่อยู่กับนางเอก นางเอกบอกว่าเธอเป็นคนใช้อยู่ที่บ้านเสนาบดี ขณะที่คุยกันก็มีคนกำลังจะมาชนนางเอก พระเอกจึงดึงตัวนางเอกเข้ามา นางเอกรู้สึกเขินและผลักตัวออก จากนั้นเธอก็เดินจากไป ตกดึกคืนนั้นพระเอกก็มาหานางเอกที่บ้านเสนาบดี นางเอกออกมาเอาเสื้อคลุมที่ปัดตกซักมาคืนให้กับเขา พระเอกต้องการที่จะคุยกับนางเอกต่อ แต่เธอก็เลือกที่จะเดินกลับเข้าไปในบ้าน วันต่อมาสาวใช้ก็แกล้งโยนของใส่นางเอก พระเอกที่เห็นจึงเอาตัวเข้ามาบัง ก่อนที่จะสั่งสอนสาวใช้ และเขาก็พานางเอกออกมาจากบ้าน พระเอกได้พานางเอกมาที่คณะดนตรีของเขา เมื่อเข้าไปในคณะ ลูกน้องก็เข้าใจผิดคิดว่านางเอกเป็นว่าที่เจ้าสาว จึงได้แสดงดนตรีฉลองให้ ในขณะนั้นเองน้องชายพระเอกก็มาเห็นนางเอกกับพระเอกสนิทกัน จึงสั่งให้นางเอกเป็นคนใช้เอาสุรามาให้ในงานเลี้ยงต้อนรับพระเอก เมื่อนางเอกเดินเข้ามา น้องชายพระเอกก็เล่าว่านางเอกเคยเป็นคู่หมั้นของเขา แต่ถูกยกเลิกไป เพราะพ่อนางเอกโดนข้อหาก่อกบฏ แถมน้องชายพระเอกก็สั่งให้เธอมาเป็นคนรินสุราให้กับทุกคน พระเอกจึงพูดห้ามไว้ ก่อนที่จะเดินตามนางเอกออกไปด้วยความเป็นห่วง ตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากพระเอกสลบไป เธอจึงได้พาพระเอกมาที่บ้าน พอพระเอกฟื้นขึ้นนางเอกก็คำนวณค่าเสียหายที่พระเอกต้องชดใช้ให้กับเธอ แต่พระเอกก็กำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น พระเอกบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย จำได้เพียงว่าตัวเองมาจากโชซอน พระเอกหยิบจี้เต่าทองออกมาให้นางเอก เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามาก นางเอกก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่ แต่ในระหว่างนั้นเจ้าของบ้านก็มาทวงค่าเช่า นางเอกจึงได้หยิบจี้เต่าทองของพระเอกไปให้กับเจ้าของบ้าน และจ่ายมันแทนค่าเช่าที่2 เดือน หลังจากนั้นนางเอกก็อุ่นข้าวกล่องให้พระเอกกิน พระเอกที่ได้เห็นของใช้ในยุคใหม่ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างมาก ต่อมานางเอกก็ออกมากางเต็นท์ให้พระเอก เธอบอกว่าพระเอกต้องมาจากอดีตในสมัยโชซอนแน่ๆ แต่เขาก็ไม่เชื่อ เขาคิดว่าตอนนี้เขากำลังฝันอยู่ นางเอกเธอก็เป็นนักดนตรี จึงได้หยิบกีตาร์มาเล่นโชว์พระเอกและร้องเพลงให้เขาฟัง ซึ่งเป็นเพลงเดียวกันกับในอดีตที่เธอเคยร้อง ในระหว่างที่พระเอกฟังเพลง ภาพในหัวเขาก็ปรากฏเรื่องราวของเขาและเธอในอดีต เมื่อเล่นจบนางเอกจึงเดินกลับเข้าไปนอนในบ้าน ส่วนพระเอกก็เกิดอาการปวดหัวขึ้น เขาได้นึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่กำลังวิ่งไปช่วยนางเอกที่ถูกจับมัดในกองเพลิง
ขึ้นพระเอกได้ฟังเพลงจากหูฟัง พร้อมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก ก่อนที่เขาจะเห็นนางเอกเก็บของในห้อง พระเอกจึงได้เดินเข้าไปช่วย แต่นางเอกก็ดึงให้พระเอกออกมาดูว่าเต็นท์ที่เขานอนเมื่อคืนตอนนี้ทุกอย่างมันเละไปหมด พระเอกจึงเล่าว่ามันเป็นเพราะเขานอนอยู่ในถุงนอน แล้วร้อนมากจึงอยากออกมา แต่ก็ออกมาไม่ได้จึงดิ้นไปดิ้นมา จนเป็นอย่างที่เห็น มาพระเอกก็ได้เดินออกมา เขาเห็นคนเมายืนฉี่อยู่ที่เสาไฟก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติจึงทำตาม นางเอกเลยขอโทษที่เขาล็อกประตู นางเอกเล่าว่าเธอจะมีออดิชั่น นางเอกพยายามอธิบายว่ามันคือการแข่งขันร้องเพลงของคนที่มีพรสวรรค์ หลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินออกมาจากบ้านเจอคุณลุง คุณลุงบอกว่าตอนกลางคืนที่นี่มีผี แต่ความจริงแล้วผีที่คุณลุงเล่าก็คือพระเอกนั่นเอง ต่อมานางเอกก็พาพระเอกไปทำงานด้วย ระหว่างทางเธอได้พาเขาไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลของพระเอกในการช่วยรื้อฟื้นความจำ จนพวกเขาไปเห็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวของพักยอนที่เป็นนักดนตรีชื่อดังในสมัยโชซอน โดยเขามีหน้าตาเหมือนกับพระเอกไม่มีผิด พระเอกก็สามารถนึกย้อนเรื่องราวของเขาและอดีตคนรักได้ ก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางเอกฟัง และบอกว่าเธอหน้าตาเหมือนอดีตคนรักของเขา แต่พระเอกก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ ขณะนั้นเพื่อนร่วมงานก็ตามให้นางเอกมาทำงาน พอเธอมาถึงเพื่อนก็รู้ว่านางเอกต้องมีแฟน แต่ขณะนั้นพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในร้าน เพื่อนแปลกใจกับการแต่งตัวของพระเอกและนิสัย นางเอกจึงบอกว่าพระเอกมาจากในอดีต แต่เพื่อนก็ไม่เชื่อ เพื่อนนางเอกคิดว่าพระเอกอาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่นางเอกเห็นในภาพหลอนก็ได้ นางเอกที่นึกได้จึงตัดสินใจโทรไปหาโดยองผู้หญิงที่จ้างเธอ แต่โดยองก็เลือกที่จะตัดสายนางเอก พระเอกที่ออกมาเดินเล่นเขาก็เจอคนที่หน้าตาเหมือนคนรู้จักของเขาจึงเดินทักเข้าไปหาด้วยความดีใจ แต่ชายคนนั้นก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ และคิดว่าพระเอกเป็นคนสติไม่ดี แต่พระเอกก็ยังคงเดินตามผู้ชายคนนั้นไป ผู้ชายได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่ไม่เอาไหนของเขาให้พระเอกฟัง ส่วนพระเอกก็เล่าว่าตัวเขาไม่สามารถช่วยผู้หญิงที่รักได้ หลังจากคุยเสร็จ ผู้ชายคนนั้นก็เดินออกไป แต่เผลอทำของตกไว้ พระเอกจึงได้รีบวิ่งตามเพื่อเอาของไปคืน แต่ระหว่างนั้นพระเอกก็เผลอทำผิดกฎหมาย ตำรวจจึงได้ตามมาหาเขา พระเอกจะถูกจับ ตำรวจขอเลขบัตรประจำตัวเขา แต่พระเอกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จึงได้หยิบป้ายประจำตัวให้แทน นางเอกที่ตามมาเห็นจึงได้ช่วยอธิบายให้ตำรวจ เอกจึงรอดตัวไป เอกขอโทษที่ทำให้นางเอกต้องลำบาก นางเอกปลอบใจเขา พระเอกก็เลยขอบคุณ พอกลับมาถึงที่บ้าน นางเอกก็ได้ติวเข้มวิชาเอาตัวรอดในยุคปัจจุบันให้กับพระเอก พระเอกรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่นี่มันยาก แต่เขาก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอนางเอก เอกรู้ว่านางเอกต้องคือคนรักของเขาที่เกิดใหม่ คืนนั้นนางเอกอนุญาตให้พระเอกเข้ามานอนข้างใน ก่อนที่เธอจะเดินออกไปซ้อมร้องเพลงข้างนอก เอกที่ได้ฟังเพลงก็คิดถึงเรื่องราวที่พวกเขาผ่านมาด้วยกันในช่วงนี้ คืนนั้นพระเอกได้ฝันถึงสมัยอดีต นางเอกที่มาฝึกเล่นดนตรีกับเขา พระเอกได้เล่าเรื่องราวดินแดนความสุขให้นางเอกฟัง เธอจึงบอกว่าเธออยากอยู่กับเขาในดินแดนแห่งความสุข พระเอกเอามือมาจับนางเอก สาวใช้ที่เห็นจึงได้ไปฟ้องใต้เท้า เอกจึงถูกลงโทษเพราะเธอเป็นสาวใช้ที่คิดจะมีความรักกับคนที่เป็นเจ้านาย นางเอกเธอโดนมัดประจานไว้กลางตลาดจนชาวบ้านต่างๆเข้ามาประณามเธอ น้องชายพระเอกที่เห็นจึงได้เข้ามาช่วยและจัดการผู้ชายที่กำลังจะมาลวนลามนางเอก ต่อมาอดีตคนใช้ของพ่อนางเอกจึงได้เข้ามาช่วยเธอไว้ ด้านพระเอกโดยองในอดีตเธอเป็นร่างทรงก็ได้มาเจอพระเอกและเตือนว่านางเอกกำลังจะชะตาขาดในอีกไม่นาน พระเอกก็ไม่เชื่อ ก่อนที่จะเดินออกไปโดยองก็บอกว่าไม่ว่าจะชาติไหนนางเอกก็ต้องตายเพราะพระเอก คืนนั้นน้องชายพระเอกก็ได้เอารองเท้าคู่ใหม่มาให้เธอ เขาตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่เด็ก พระเอกก็วิ่งมาหานางเอกที่ลานประจาน แต่พอมาถึงก็หานางเอกไม่เจอแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น อีวอนก็ได้มาหานางเอก เธอจึงได้รีบพาพระเอกไปซ่อน แล้วนางเอกก็ออกมาหาอีวอน เขาต้องการมารับเธอไปออดิชั่น พระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ออกไปตอนไหน ในระหว่างนั้นที่อีวอนกับนางเอกกำลังออกมาก็เจอเข้ากับผู้หญิง โดยพวกเธอจำอีวอนได้จึงขับรถตามอีวอนกับนางเอกไปเพื่อแอบถ่ายรูป พระเอกที่ออกมาตามนางเอกก็ได้ขอขึ้นรถของพวกเธอไปด้วย อีวอนได้พานางเอกมาแต่งหน้าและแต่งตัวเพื่อเตรียมไปออดิชั่น ซึ่งตอนนี้นางเอกก็สวยมากจนอีวอนตะลึง แล้วเธอก็เดินออกมาเจอกับพระเอก อีวอนที่เห็นพระเอกจึงบอกให้เขาออกไป พระเอกทันทีที่เขาเห็นหน้าอีวอนก็รู้สึกว่าเหมือนกับน้องชายตัวเอง เอกเข้ามาแย่งตัวนางเอกจากอีวอนจนทำให้นางเอกล้มลงไปที่พื้น ซึ่งขณะนั้นรถบรรทุกก็กำลังขับมา พระเอกกับอีวอนจึงได้เข้าไปขวางรถไว้ก่อนที่จะพยุงนางเอกขึ้นรถอีวอนไป เอกก็ได้ตามมาด้วย อีวอนกับพระเอกก็ต่างสงสัยว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ทั้งสองเถียงกันไปเถียงกันมาจนนางเอกต้องห้ามไว้ พอมาถึงที่งานออดิชั่น นางเอกก็ได้เข้าห้องผู้แข่งขันไป ส่วนพระเอกก็ถูกเจ้าหน้าที่ขังไว้เพราะไม่มีบัตร เอกเลยบอกว่าเขาเป็นนักดนตรีชื่อดังจากโชซอน แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ในขณะนั้นเอง มีทีมงานจากกองละคร คิดว่าพระเอกเป็นนักแสดงจึงได้พาตัวเขาไป ส่วนนางเอกได้เข้ามาในห้องแข่งขัน เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวล พอถึงช่วงที่เธอต้องแสดงพระเอกก็โผล่มา นางเอกจึงได้บอกว่าพระเอกมากับเธอและขึ้นไปแสดงด้วยกันเป็นคู่ พวกเขาต่างแนะนำตัวก่อนที่จะเริ่มการแสดง นางเอกเล่นกีตาร์และร้องเพลง ส่วนพระเอกก็ช่วยประสานเสียงร้องไปกับเธอ ตกดึกคืนนั้น นางเอกก็รีบมาเปิดดูทีวีการแสดงของพวกเขาที่กำลังโชว์ จากแสดงจบ กรรมการก็ได้ชื่นชม และทั้งสองก็ผ่านเข้ารอบ นางเอกก็ดีใจมากจึงกระโดดเข้าไปกอดพระเอก หลังจากนั้นนางเอกก็บอกว่าเวลาที่ร้องเพลงกับเขามันทำให้เธอประหม่าน้อยลง และทั้งสองก็ตั้งใจว่าจะแต่งเพลงใหม่มาร้องด้วยกันในรอบถัดไป ในระหว่างนั้นก็มีเพื่อนบ้านมาเคาะบ้านเธอ เพราะเห็นนางเอกอยู่กับอีวอน แต่นางเอกก็ปฏิเสธไปว่าเธอไม่ได้สนิทกับนักร้องดังแบบนั้นหรอก ในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้มาทานข้าวด้วยกัน เขาชมว่านางเอกทำอาหารอร่อย เธอก็รู้สึกเขิน เพราะเธอใช้อาหารที่สำเร็จรูปมาทำให้เขากิน หลังจากทานข้าวเสร็จ พวกเขาก็เดินไปร้องเพลงด้วยกัน ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับแฟนคลับที่ชมรายการ พระเอกดีใจที่เขากลายเป็นคนดังและมีคนจำได้ แต่นางเอกบอกว่าเป็นเพราะเขาแต่งตัวเด่นซะขนาดนั้น และเธอก็เล่าให้พระเอกฟังว่าการที่เธอได้มาร้องเพลงในสวนสาธารณะมันทำให้เธอมีความสุข และพวกเขาทั้งสองก็ร้องเพลงด้วยกันโดยมีคนมายืนดูและชื่นชมพระเอก จากนั้นนางเอกก็ได้พาพระเอกมาดื่มเบียร์ พระเอกที่ดื่มเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากจนเกินคำบรรยาย หลังจากนั้นนางเอกก็เริ่มเมา เธอก็กลัวว่าพระเอกจะต้องหายไปสักวัน นางเอกเลยขอ ถ้าพระเอกจะไปช่วยบอกลาเธอก่อน จากนั้นนางเอกก็หลับไป ทางฝั่งอีวอนก็ไม่ค่อยพอใจที่นางเอกกับพระเอกร้องเพลงด้วยกัน และเขาคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่เขาต้องสารภาพความในใจกับนางเอก ในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็กลับมาบ้านและเล่นหมากเก็บด้วยกัน เอกที่เล่นหลายครั้งก็รู้สึกว่าเล่นไม่ถนัดจึงจะถอดเสื้อออก ขณะนั้นอีวอนมาหานางเอกก็ได้ยินพระเอกคุยกับนางเอกว่าจะถอดเสื้อ เขาเลยเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกกำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับนางเอกจึงรีบเข้าไปหา แต่นางเอกก็รีบแก้ตัวให้ พวกเขาก็ได้ออกมาพูดคุยกัน นางเอกจึงบอกว่าเธอจะไปทำอาหารให้ พระเอกกับอีวอนพูดพร้อมกันว่าให้สั่งอาหารดีกว่า แต่นางเอกก็ไม่สนใจและเลือกที่จะไปทำอาหารอยู่ดี พอนางเอกเข้าไป พระเอกได้พูดกับอีวอนว่านางเอกคือความสุขของเขา อีวอนก็บอกว่าเหมือนกัน ทันทีที่นางเอกออกมา อีวอนก็รีบขอตัวกลับ เพราะเขาไม่อยากกินอาหารฝีมือนางเอก และปล่อยให้พระเอกต้องรับกรรมอยู่คนเดียว เช้าวันถัดมา อีวอนก็ยังคงนึกถึงคำพูดของพระเอก แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะสารภาพรักกับนางเอก ส่วนด้านพระเอกกับนางเอกก็มาถึงที่บ้าน ก็เจอนักข่าวเข้ามาล้อมบ้านเขาไว้ ประธานต้นสังกัดของอีวอนจึงให้นางเอกกับพระเอกขึ้นรถ และเธอก็เปิดรูปให้นางเอกดู สรุปแล้วเป็นฝีมือของเพื่อนบ้านนางเอกที่ปล่อยข่าวลือว่านางเอกคบกับอีวอนและพระเอกพร้อมกัน วันต่อมานางเอกและประธานพยายามติดต่ออีวอนแต่ก็ติดต่อไม่ได้ โดยองได้เดินเข้ามาหานางเอกบอกให้เธอเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกในสังกัดของอีวอนเพื่อแก้ข่าว แต่นางเอกก็จะไม่มีสิทธิ์ในการแข่งขันเดบิวต์ต่อไป เอกก็พยายามค้านเพราะนั่นคือความฝันของนางเอก โดยองที่เห็นพระเอกจึงให้พระเอกออกมาคุยกับเธอ โดยองถามพระเอกว่าเป็นยังไงบ้างที่เดินทางข้ามเวลามา พระเอกจึงรู้ว่าเธอก็คือร่างทรงในอดีต โดยองบอกว่าเธอเกิดใหม่มาหลายครั้งแล้ว แต่ก็เพื่อตามหาพระเอก และเธอก็เป็นคนให้นางเอกเรียกพระเอกมาที่นี่ พระเอกก็รู้ว่านางเอกคือคนรักเก่าของเขา แต่โดยองบอกว่าพระเอกมีชะตากรรมที่ทำให้นางเอกต้องตาย แต่พระเอกก็ไม่ฟังและเลือกที่จะเดินออกไป ด้านอีวอนกับผู้จัดการก็พยายามแก้ไขข่าวที่เกิดขึ้น แต่ระหว่างนั้นประธานต้นสังกัดของอีวอนก็บอกว่าจะยกเลิกสัญญา แต่อีวอนก็ไม่สนใจเขาเป็นห่วงแต่นางเอกจึงได้ตัดสินใจไปที่บ้านเธอ ส่วนพระเอกหลังจากที่คุยกับโดยองเสร็จ เขาก็เดินออกมาข้างนอก พระเอกยังคงเก็บคำพูดของเธอมาคิด เพราะเขาไม่อยากให้นางเอกต้องมาเจ็บปวดเพราะเขา พระเอกจึงตัดสินใจที่จะหายไปจากชีวิตของนางเอก วันต่อมานางเอกก็ได้มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าอยู่ดีๆพระเอกก็หายไป เธอเสียใจเป็นอย่างมากที่พระเอกจากไปโดยไม่ยอมบอกลาเธอ เพื่อนจึงได้เข้ามาปลอบ ฝั่งพระเอกเขาจึงได้ตัดสินใจไปหาโดยอง ตกดึกนางเอกก็กลับมาที่บ้าน เธอยังคงคิดถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตกับพระเอก วันรุ่งขึ้นนางเอกจึงตัดสินใจมาหาอีวอน เธอบอกว่าตอนนี้ได้เขียนจดหมายไปถึงนักข่าวเพื่ออธิบายความจริงให้แล้ว นางเอกไม่อยากให้อีวอนต้องมาเสียอนาคตเพราะเธอ ฝั่งประธานก็พยายามที่จะช่วยนางเอกกับอีวอนอย่างเต็มที่ นางเอกได้มาฝึกร้องเพลงกับอีวอน อีวอนบอกว่าช่วงนี้เธอดูใจลอยๆ เขาคิดว่านางเอกต้องมีเรื่องให้คิดเยอะ นางเอกที่รู้ตัวจึงขอตัวกลับก่อน อีวอนบอกว่าคืนนี้นางเอกต้องมาออกงานเพราะเธอกลายเป็นเด็กในสังกัดของเขาแล้ว ส่วนพระเอกก็ได้ขังตัวเองอยู่ในบ้านและนั่งดื่มคนเดียว โดยองที่เห็นก็เศร้าใจที่พระเอกต้องเป็นแบบนี้ เอกก็มาคุยกับโดยอง ว่าทำไมเขาถึงต้องอยู่ห่างกับนางเอกแบบนี้ พระเอกบอกว่าถ้าเขายอมสละตำแหน่งในอดีต เขาจะสามารถอยู่กับนางเอกได้ไหม แต่โดยองไม่ยอม ถ้าเขาทำแบบนั้นเธอจะฆ่านางเอก โดยองรอพระเอกมานาน แต่เขาก็ไม่เคยสนใจเธอเลย คืนนั้นนางเอกเลยต้องมาออกงานกับอีวอน แต่เธอก็ไม่ชินกับการเข้างานสังคม ส่วนอีวอนก็ไม่ได้อยู่กับเธอตลอด เพราะเขาต้องไปทักทายกับคนในงาน นางเอกจึงออกมานั่งคนเดียว ในขณะนั้นพระเอกก็ได้วิ่งมาหาเธอ ก่อนที่ทั้งสองจะโผกอดกันด้วยความคิดถึง พระเอกสัญญาว่าต่อจากนี้เขาจะอยู่เคียงข้างเธอ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะปกป้องเธอเอง เขาจะโน้มตัวลงไปจูบเธอ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่อีวอนออกมาตามหานางเอก เขาเลยเห็นทั้งสองจูบกัน วันต่อมานางเอกได้ตัดผมให้พระเอก แต่ทรงผมมันก็แปลกและไม่ถูกใจพระเอกเป็นอย่างมาก เธอจึงได้พาพระเอกไปหาท่านประธานแทน พอท่านประธานเห็นทรงผมพระเอกก็รู้สึกว่าเหมือนโดนหนูแทะมา แต่สุดท้ายเธอก็แก้ทรงผมให้พระเอกดูดี จนผู้จัดการอีวอนชม เลยชวนให้พระเอกเดบิวต์เป็นศิลปิน พระเอกบอกนางเอกว่าเขาอยากเดบิวต์เพราะอยากมีชื่อเสียงและหาเงินเลี้ยงเธอได้ นางเอกจึงเข้าไปแอบจูบพระเอก ก่อนที่วันต่อมาพวกเขาทั้งสองจะออกมาเดทกันแบบคู่รักในยุคปัจจุบัน วันต่อมานางเอกไปทำงาน พระเอกรู้สึกว่าเขาอยู่บ้านเฉยๆมันไม่เหมาะสม จึงได้ไปขอให้เจ้าบ้านช่วยหางานให้เขา เจ้าบ้านเลยพาพระเอกมาเป็นคนงานก่อสร้าง ส่วนอีวอนก็มานั่งดื่มคนเดียวจนผู้จัดการเข้ามาตามให้เขาไปเตรียมตัวทำอัลบั้มใหม่ อีวอนจึงบอกว่าเขาเหนื่อยมาก เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรนางเอกก็สนใจแต่พระเอก อีวอนขอให้ผู้จัดการพานางเอกมาหาเขา แต่ผู้จัดการก็รู้ว่าตอนนี้นางเอกอยู่กับพระเอก ด้านพระเอกหลังเลิกงานเขาก็ได้รับเงินเป็นครั้งแรกจึงรู้สึกดีใจมาก พอกลับมาถึงที่บ้านพระเอกก็มีอาการปวดตัวจนนางเอกรู้ว่าเขาไปทำอะไรมา พระเอกจึงเล่าว่าเขาไปหาเงินมาให้นางเอก แต่นางเอกก็ไม่อยากรับเงินไว้ พระเอกบอกว่านางเอกนั้นมีค่ามากกว่าเงินหลายเท่า ตัดกลับมาที่ต้นสังกัดอีวอน พวกเขาเครียดมากที่อีวอนไม่ไปทำงานและกักตัวอยู่แต่ในห้อง ผู้จัดการจึงได้มาหาและเห็นอีวอนสลบอยู่ ฝั่งนางเอกเธอได้ชวนพระเอกไปดูจันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้นด้วยกัน แล้วพระเอกก็ชวนนางเอกว่าเย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะ หลังจากเลิกงานโดยองก็มาหาพระเอก เธอบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย โดยองบอกว่าพระเอกอยู่ที่นี่ไม่ได้นานหรอก เขาจะต้องหายไป โดยองบอกว่าในคืนจันทรุปราคาจะเป็นโอกาสเดียวที่พระเอกจะได้กลับไปในอดีตเพื่อเป็นนักดนตรีชื่อดัง ถ้าเขาไม่กลับไปชื่อเขาจะหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่พระเอกก็ไม่สนใจ โดยองจึงพูดว่าแต่นางเอกยอมสละชีวิตเพื่อให้เขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาทำงานที่ไซต์ก่อสร้าง แต่ขณะนั้นก็มีหินกำลังจะตกมาใส่เขา นางเอกที่มาหาและเห็นเขาจึงได้รีบเข้าไปช่วย เธอจึงถูกหินทับและสลบไป แล้วพระเอกก็ได้พานางเอกมาส่งที่โรงพยาบาล พระเอกตัดพ้อกับตัวเองว่าทำไมโชคชะตาของพวกเขาต้องเศร้าแบบนี้ พระเอกจึงคิดว่ามันเป็นเพราะเขาเห็นแก่ตัวและพยายามที่จะรั้งอยู่ต่อกับนางเอก เรื่องได้เล่าย้อนกลับมาในสมัยอดีตที่พระเอกกับนางเอกได้ใช้ชีวิตด้วยกัน นางเอกยังคงกังวลที่เธอมีฐานะต้อยต่ำไม่เหมาะกับเขา แต่พระเอกก็ยังอยากที่จะอยู่กับเธอและเชื่อว่าความรักจะชนะทุกอย่าง วันต่อมาพวกคนใช้ก็เอาเรื่องที่นางเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกันไปฟ้องหัวหน้า อดีตคนใช้พ่อนางเอกจึงได้มาบอกให้นางเอกรีบหนีไป ตกดึกคืนนั้นนางเอกเลยได้หนีมาอยู่กับพระเอกในป่า พระเอกที่เห็นนางเอกอดข้าวมาหลายวันจึงจะได้เข้าเมืองไปซื้ออาหารให้เธอ แต่ในระหว่างที่พระเอกไม่อยู่ก็มีคนมาลักพาตัวนางเอกไป นางเอกถูกหัวหน้าจับตัวมาและสั่งลงโทษเธอ โดยขังเธอไว้ในบ้านและเขาทั้งเป็น น้องชายพระเอกที่เข้ามาเห็นก็อยากเข้าไปช่วยแต่ทำอะไรไม่ได้ ส่วนพระเอกที่กลับมาแล้วเห็นว่านางเอกหายไปจึงรีบออกตามหา แต่พอเขามาถึงนางเอกก็ถูกเผาอยู่ในกองไฟแล้ว แต่พระเอกก็ไม่สนใจความเป็นอันตรายและได้กระโดดเข้าไปช่วยเธอในกองเพลิง ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่นางเอกฟื้นขึ้น พระเอกก็ได้หายไป เห็นแต่โดยองที่มาเฝ้าเธอ โดยองได้หยิบสมุดบันทึกของพระเอกให้นางเอก นางเอกสงสัยว่าเธอรู้ได้อย่างไร โดยองก็เลยเล่าความจริงให้นางเอกฟัง ด้านพระเอกก็ถูกอีวอนลากมาต่อยที่เขาเป็นสาเหตุทำให้นางเอกต้องบาดเจ็บ โดยองก็เข้ามาบอกว่าจริงแล้วเป็นฝีมือของผู้จัดการอีวอนที่ต้องการทำร้ายพระเอก เพราะถ้าไม่มีพระเอก อีวอนจะได้อยู่กับนางเอกและเขาจะมีกำลังใจไปทำเพลง แต่ผู้จัดการบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้นางเอกต้องเจ็บตัว ต่อมาขณะที่กำลังจะเข้าบ้าน มือของพระเอกอยู่ดีๆก็เลือนหายไปแล้วกลับมาใหม่ พระเอกก็เริ่มรู้ถึงความผิดปกติ และอีกไม่นานก็จะใกล้ถึงวันจันทรุปราคาอีกครั้งแล้ว โดยองก็ได้มาหาพระเอกและบอกว่า ประตูแห่งช่วงเวลากำลังจะเปิดในอาทิตย์หน้า พระเอกใกล้ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ พอถึงเวลาเลิกงาน พระเอกก็ได้มารับนางเอก ขณะที่กำลังเดินกลับบ้านด้วยกัน พระเอกก็ได้พูดบอกลาเธอ บอกว่าเขาไม่อยากให้นางเอกจงเจ็บเพราะเขาอีก แต่นางเอกไม่อยากให้เขาพูดแบบนี้ เขาสัญญากับเธอแล้วว่าจะอยู่ด้วยกัน พระเอกตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำเพื่อเธอ พระเอกเลยบอกว่าถ้าเรามีวาสนาใจอยู่ด้วยกันคงพบกันใหม่ ถึงเวลานั้นเขาจะตามหาเธอไม่ว่าอีกนานแค่ไหน แล้วพระเอกก็เข้าไปกอดปลอบนางเอก พระเอกบอกรักเธอก่อนที่ร่างเขาจะสลายหายไปกับอากาศ เอกก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายที่พระเอกหายไป ไม่ต่างจากโดยองที่รู้ว่าพระเอกต้องจากไป เวลาผ่านไปจนถึงวันที่นางเอกต้องมาประกวดรายการในรอบถัดไป นางเอกบอกว่าเธอจะมาร้องเพลงที่แต่งเอง ในขณะที่เธอร้องก็ยังคงนึกถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้กับพระเอก เมื่อร้องเพลงจบ คณะกรรมการก็ได้ถามถึงความหมายของเนื้อเพลง เธอบอกว่าต่อให้รักกันมากแค่ไหนก็เลิกกันได้ เพราะเธอรักมากจนยอมรับการตัดสินใจของคนที่รัก เมื่อเวลาผ่านไป ขณะที่นางเอกกำลังจะรีบไปร้องเพลง เธอก็เผลอทำกุญแจตก แล้วพระเอกก็เข้ามาช่วยหยิบ แล้วซีรีส์ก็จัดจบตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ